เคยรู้สึกไหมว่า ลึกลงไปในใจ มีเสียงเรียกหาให้ค้นพบบางสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด อะไรคือตัวตนที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านหมอกของชีวิตประจำวัน แล้วการตื่นรู้ที่จะนำเราไปประจักษ์แจ้งความจริงนั้น คือสิ่งใดกันแน่ การเดินทางสู่ความเข้าใจนี้เริ่มต้นอย่างไร และจะนำพาเราไปสู่อิสรภาพและความสงบภายในได้อย่างไร ณ ห้วงลึกภายในตัวเราทุกคนนั้น มีเสียงกระซิบแผ่วเบาที่คอยเชื้อเชิญ ให้เราออกเดินทางค้นหาบางสิ่งที่สำคัญยิ่ง บางทีอาจจะเป็นความหมายของชีวิต บางคราอาจเป็นความสุขที่แท้จริง หรืออาจเป็นการโหยหาที่จะเข้าใจตัวตนที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้หน้ากากและบทบาทที่เราสวมใส่ในแต่ละวัน การเดินทางนี้ไม่ใช่การแสวงหาทรัพย์สินหรือเกียรติยศภายนอก หากแต่เป็นการผจญภัยเข้าสู่ดินแดนภายในจิตใจเราเอง ดินแดนอันกว้างใหญ่ ลึกลับ และเปี่ยมด้วยศักยภาพอันน่าอัศจรรย์ โพธิญาณหรือการตื่นรู้ เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งปัญญาที่ค่อยๆสาดส่องนำทางเราในการเดินทางครั้งนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัว หรือยากเกินจะไขว่คว้า แต่เป็นสภาวะที่สามารถบ่มเพาะและพัฒนาขึ้นได้ ผ่านการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง และการเจริญสติอย่างสม่ำเสมอ ลองจินตนาการถึงเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนดิน รอคอยเพียงน้ำฝนและแสงแดดที่เหมาะสม เพื่อที่จะผลิบานเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง โพธิญาณก็เช่นกัน มันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้แจ้งที่พร้อมจะเติบโตในใจเราทุกคน เพียงแต่เราต้องหันกลับมามอง ใส่ใจ และรดน้ำพรวนดินด้วยความเพียรและความเข้าใจ คำถามแรกที่เราอาจต้องถามตัวเองคือ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวเรา นั้นคือตัวตนที่แท้จริงแล้วหรือยัง ความคิด ความรู้สึก ความทรงจำ หรือแม้กระทั่งร่างกาย เป็นเพียงส่วนประกอบที่รวมกันขึ้นชั่วคราวหรือไม่ หรือว่ามีแก่นแท้บางอย่างที่ดำรงอยู่อย่างเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ การตั้งคำถามเช่นนี้ ไม่ใช่การสร้างความสับสน แต่เป็นการเปิดประตูสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่า เป็นการเริ่มต้นของการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ปราศจากการปรุงแต่งของอคติและความยึดมั่นถือมั่น ที่เราอาจไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เมื่อเราเริ่มตั้งคำถามกับตัวตนที่คุ้นเคย เราอาจพบว่าสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นแก่นสารมั่นคงนั้น แท้จริงแล้วกลับมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดุจสายน้ำที่ไหลรินไม่เคยหยุดนิ่ง ความสุขที่เคยมีก็จางหาย ความทุกข์ที่เคยหนักหนาก็คลายลง ความคิดเห็นที่เคยยึดมั่นก็อาจเปลี่ยนแปลงไปตามประสบการณ์และกาลเวลา โพธิญาณเชื้อเชิญให้เรามองเห็นความไม่เที่ยงแท้นี้ ไม่ใช่ในฐานะปัญหาหรือสิ่งที่น่าหวาดกลัว แต่ในฐานะธรรมชาติอันเป็นปกติของสรรพสิ่ง ลองสังเกตดอกไม้ที่ผลิบานอย่างงดงามในยามเช้า แต่ก็ย่อมร่วงโรยไปตามกาลเวลา หรือฤดูกาลที่หมุนเวียนเปลี่ยนผัน จากร้อนสู่ฝน จากฝนสู่หนาว วงจรแห่งการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปนี้ เป็นสัจธรรมที่ปรากฏอยู่รอบตัวเราและภายในตัวเราเสมอ แล้วอะไรเล่าคือสิ่งที่ยึดโยงเราไว้กับความรู้สึกว่า นี่คือฉัน นี่คือของฉัน อาจเป็นความทรงจำในอดีตที่ก่อร่างสร้างเป็นเรื่องราวของชีวิตเรา หรืออาจเป็นความคาดหวังในอนาคตที่เราวาดฝันไว้ แต่หากเราลองพิจารณาให้ลึกซึ้ง ความทรงจำก็เป็นเพียงภาพที่เลือนรางไปตามกาลเวลา และอนาคตก็ยังเป็นสิ่งที่มาไม่ถึง โพธิญาณคือการรู้เท่าทันกลไกเหล่านี้ของจิตใจ การมองเห็นว่าตัวตนที่เราสร้างขึ้นนั้นเป็นเพียงสมมุติสัจจะหรือความจริงโดยสมมุติที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในโลก แต่ไม่ใช่ปรมัตถสัจจะหรือความจริงอันสูงสุด การตระหนักรู้เช่นนี้ไม่ได้นำไปสู่ความว่างเปล่าหรือความหดหู่ แต่กลับนำมาซึ่งอิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจากการถูกพันธนาการด้วยความยึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อเราเริ่มปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนที่ปรุงแต่งขึ้น เราจะเริ่มสัมผัสได้ถึงพื้นที่ภายในที่กว้างขวางและสงบเย็นยิ่งขึ้น เป็นพื้นที่ที่เปิดรับทุกประสบการณ์โดยไม่ตัดสินหรือต่อต้าน การเดินทางสู่การประจักษ์แจ้ง ธรรมชาติที่แท้จริง นั้นไม่ใช่การแสวงหาความรู้จากตำรา หรือจากผู้อื่นเพียงอย่างเดียว แม้สิ่งเหล่านั้นจะเป็นเครื่องชี้นำที่มีคุณค่า แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่การภาวนา หรือการฝึกฝนจิตใจตนเองให้เกิดปัญญาหยั่งรู้จากภายใน การภาวนานี้มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติรู้ลมหายใจ การเดินจงกรมอย่างมีสติ หรือการพิจารณากายและใจอย่างแยบคาย เป้าหมายไม่ใช่การบังคับจิตให้สงบนิ่ง แต่เป็นการเฝ้าดูการทำงานของจิตใจอย่างที่เป็น ด้วยความอดทนและความเมตตาต่อตนเอง ลองนึกภาพนักดาราศาสตร์ที่เฝ้ามองดวงดาวบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน เขาไม่ได้พยายามควบคุมการเคลื่อนที่ของดวงดาว แต่เพียงสังเกตการด้วยใจที่เปิดกว้างและจดจ่อฉันใด การภาวนาก็เป็นการเฝ้าดูความคิด ความรู้สึก และสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเราฉันนั้น เมื่อเราฝึกฝนการมองดู โดยไม่เข้าไปเป็นผู้กระทำหรือผู้ครอบครอง เราจะเริ่มเห็นถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ในความหมายของความไม่สมบูรณ์ ความทนอยู่ได้ยาก และความเป็นอนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของสรรพสิ่งในจิตใจ โพธิญาณจะค่อยๆเผยตัวออกมาจากการเห็นซ้ำๆ จนเกิดเป็นความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงถึงกัน ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ได้โดยลำพัง ความทุกข์ของเราไม่ได้แยกขาดจากความทุกข์ของผู้อื่น และความสุขของเราก็เช่นกัน การตระหนักรู้ถึงความเชื่อมโยงนี้จะค่อยๆ ลดทอนอัตตา หรือความสำคัญมั่นหมายในตัวเองลง เปิดทางให้ความกรุณาและความเห็นอกเห็นใจต่อสรรพชีวิตได้เบ่งบานขึ้นในใจ เมื่อโพธิญาณส่องสว่างเต็มที่ การประจักษ์แจ้งธรรมชาติที่แท้จริงของสรรพชีวิตและตนเองก็บังเกิดขึ้น มันไม่ใช่การค้นพบตัวตนใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่เป็นการตระหนักรู้ถึงความไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นแท้ เป็นการหยั่งเห็นว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นสุญญตาหรือความว่างเปล่าจากตัวตนที่ยึดมั่นถือมั่น แต่มิได้หมายถึงความว่างเปล่าที่ปราศจากสิ่งใดเลย หากแต่เป็นความว่างจากความยึดติด เป็นความอิสระอย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงคลื่นในมหาสมุทร แต่ละลูกคลื่นมีรูปร่างและลักษณะเฉพาะตัว เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็สลายตัวกลับคืนสู่ผืนน้ำ คลื่นอาจคิดว่าตนเองเป็นอิสระและแยกขาดจากคลื่นลูกอื่น แต่แท้จริงแล้วทุกคลื่นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรเดียวกัน เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ การประจักษ์แจ้งธรรมชาติที่แท้จริง ก็เปรียบได้กับการที่คลื่น ตระหนักว่าตนเองคือน้ำ เป็นส่วนหนึ่งของความไพศาลอันไร้ขอบเขตของมหาสมุทร ความรู้สึกแบ่งแยก ความกลัว และความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นในความเป็นคลื่นก็จะมลายหายไป เหลือเพียงความสงบ ความเบิกบาน และความรักอันไพศาลที่แผ่ไปถึงทุกสรรพสิ่ง การตื่นรู้นี้ไม่ได้ทำให้เราหลีกหนีจากโลกหรือชีวิตประจำวัน แต่กลับทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกได้อย่างมีสติ มีปัญญา และมีความกรุณามากยิ่งขึ้น เรายังคงทำหน้าที่ต่างๆของตน แต่ทำด้วยใจที่ปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ คำพูดและการกระทำของเราจะเกิดจากความเข้าใจและความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ใจที่ฟังใจได้เกิดขึ้นแล้วอย่างสมบูรณ์ เป็นใจที่รับรู้ถึงความเชื่อมโยงกับทุกชีวิต สัมผัสได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของสรรพสิ่ง นี่คือของขวัญอันล้ำค่าจากโพธิญาณ กุญแจที่ไขไปสู่ความสงบสุขและการประจักษ์แจ้งอันเป็นที่สุด การเดินทางสู่โพธิญาณเริ่มจากเสียงภายในที่ตั้งคำถามต่อตัวตน สู่การเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ผ่านการภาวนาจนประจักษ์แจ้ง ธรรมชาติที่แท้จริง คือความว่างจากความยึดมั่น นำมาซึ่งอิสรภาพ ความกรุณา และปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างรู้ตื่นเบิกบาน ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน